ปัจจุบันนะคะกองทุนค่ะที่ลงทุนตามธีมนะคะมีหลากหลายธีมให้เลือกกันเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมีพี่เสกมาร่วมพูดคุยกันนะคะถึงจุดเด่นของแต่ละธีมค่ะว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างวันนี้เราอยู่กับพี่เสกแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับออม
พี่เสกคะตอนนี้เทรนด์การลงทุนตามธีมเนี่ยมันเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ธีมที่ออกมานี้ก็มีหลากหลายเหมือนกันค่ะคราวนี้เนี่ยความแตกต่างของธีมในแต่ละธีมอย่างเงี้ยค่ะพี่เสกมันจะเป็นยังไงบ้างจุดเด่นของเขาจะเป็นอย่างไรเราไปเริ่มที่กองของกองทุนบัวหลวงกันดีกว่านะคะเรามีกองทุนที่ลงทุนผ่านธีมเนี่ยอยู่หลายกองทุนด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในกองทุน B Future เองนะคะBGTO ค่ะ B Innotech นะคะแล้วก็ Healthcare นะคะคราวนี้เราไปเริ่มกันทีละกองเลยดีกว่าเริ่มที่ตัวของ B Innotech ก่อนละกันค่ะพี่เสก
คือ B Innotech เนี่ยนะครับเป็นกองที่ระบุชัดว่าเน้นลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีก็เป็นพวกเทคโนโลยีจ๋าๆเลยนะครับอาจจะเป็นเทคโนโลยีในการผลิตในการขายสินค้าด้วยหรืออาจจะเป็นเทคโนโลยีที่ support อยู่ข้างหลังกิจการต่างๆนะครับแล้วก็เป็นกองทุนที่ลงเรียกว่าเป็นกองอุตสาหกรรมเลยคือเน้นเฉพาะอุตสาหกรรมหนึ่งก็จะมีความเสี่ยงมากกว่ากองหุ้นทั่วไปเนื่องจากว่า เน้นในเรื่องของอุตสาหกรรมเดียวไม่ได้มีการกระจายในอุตสาหกรรมต่างๆสักเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ
B Innotech เนี่ยผู้จัดการกองทุนของต่างประเทศที่เราลงทุนอยู่กับเขาเนี่ยเขามองในเรื่องของประโยชน์และการเติบโตของเทคโนโลยีนะครับมองในแง่ของการเติบโตในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับเรื่องของระบบต่างๆเนี่ยเขาก็มีอยู่ 3-4 มุมมองที่เขาเห็นก็คือว่า อย่างแรกก็คือเขามองเรื่อง EV car นะครับรถยนต์ไฟฟ้าการพัฒนารถยนต์ตรงนี้เขามองว่ามันจะเป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ย
อืมค่ะ
เรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์มันมีการเปลี่ยนแปลงมีการพลิกโฉมแล้วก็จะมีการเติบโตไปเยอะนะครับเขาให้น้ำหนักและการลงทุนในส่วนนี้อันที่2ก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับพวก ระบบออนไลน์ใหม่ๆอย่างเช่นที่เกี่ยวข้องกับพวก 5G อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เขาก็จะดูตรงนั้นอาจจะเป็นในส่วนของ ผลิตภัณฑ์หรือเทคโนโลยีที่นำเสนอ ผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการให้กับลูกค้าแบบเราๆเลยหรืออาจจะเป็นในส่วนที่อยู่ข้างหลังอย่างเช่นพวก Cloud Computing ระบบ Data อะไรต่างๆพวกนี้ครับเขาก็จะมีการลงทุนในกิจการที่เกี่ยวข้องพวกนั้น ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพูดถึง EV car หรือว่าจะเป็น 5G เทคโนโลยีใหม่ๆอุปกรณ์ใหม่ๆหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่มันจะเชื่อมอะไรกันหมดเนี้ยมันก็จะมีตัวหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือพวกชิปต่างๆถูกไหมครับพวกเซมิคอนดักเตอร์พวกนี้เพราะฉะนั้นกิจการในเซมิคอนดักเตอร์ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนไปแบบไหนมันก็ต้องมีไอ้ตัวนี้พัฒนาเพื่อตามแล้วก็นำเสนอแล้วก็เป็นส่วนประกอบชิ้นสำคัญในเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเขาก็จะลงทุนในกิจการที่เป็นพวกเซมิคอนดักเตอร์พวกนี้คือจะเห็นว่าเขามองยาวๆแล้วก็เน้นยาวๆอันนี้ก็เป็นธีมใหญ่ครับ
ค่ะ เหมือน การลงทุนเนี่ยมันจะไปอยู่ในช่วงของต้นน้ำกับกลางน้ำของเทคโนโลยีอย่างชัดเจน
คือก็ปลายน้ำก็มีเหมือนกันอันที่เป็นเทคโนโลยีที่เป็น user ใหม่มานำเสนอกับเราใหม่ๆพวก Facebook หรืออะไรพวกนี้มันก็จะเป็น
ค่ะ
ในส่วนปลายน้ำที่สัมผัสกับเราได้เหมือนกันนะครับหรือว่าเขาก็ไม่ได้ดูยาวอย่างเดียวเขาก็มองเหมือนกันว่า
ค่ะ
ช่วงสั้นๆอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเทคโนโลยีมันโดดเด่นใช่ไหมแต่มันก็จะมีบางอุตสาหกรรมหรือบางส่วนที่ เขา drop ไปอย่างเช่น แอปพลิเคชันเกี่ยวกับการจองโรงแรมหรืออะไรพวกนี้ซึ่งเขาก็มองว่าโควิดที่มันเริ่มดีขึ้นนะครับคือคำว่าเริ่มดีขึ้นคือมันเริ่มมีความหวังมีเรื่องวัคซีนสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาเชื่อว่า คนเราเนี่ยกลับมาท่องเที่ยวเยอะแยะแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาก็จะมองในเรื่องของการลงทุนในพวกบริษัทหรือกิจการพวกแอปพลิเคชันอย่าง
ค่ะ
Booking.com อะไรพวกนี้ก็จะเป็นอันนึงที่เขามองด้วยเหมือนกันคือไม่ได้มองบอกว่าสนแต่เรื่องยาวอย่างเดียวเส้นสั้นไม่ดูไม่เขาก็ดูจังหวะเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ต้อง strong ระดับหนึ่งในระดับของความมั่นใจก่อนลงทุน
ค่ะไปที่กองถัดไปบ้างค่ะ BGTO ค่ะเป็นการลงทุนในนวัตกรรมนะคะประโยชน์ที่บริษัทต่างๆนำนวัตกรรมมาใช้ตรงนี้นี่ concept theme นี้ Innovation มันเป็นยังไงคะพี่เสก
คือ B Innotech เนี่ยเราบอกว่าเน้น sector เน้น sector เทคโนโลยีเลยถ้า BGTO ไม่เน้น sector เลยแต่บริษัทอะไรก็ได้ที่ใช้นวัตกรรมในการปรับปรุงในการเปลี่ยนแปลง ในการทำให้ตัวเองมีการเจริญเติบโตนะครับมีการขยายรายได้นะครับมีการลดต้นทุนต่างๆพวกนี้ทุกบริษัทที่ใช้นวัตกรรมต่างๆในการพัฒนาแล้วก็เป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะครับในส่วนที่เราเห็นข้างหน้าหรือว่าส่วนข้างหลังอย่างเช่นเอาไปใช้ในเรื่องของกระบวนการลดต้นทุนอย่างนี้เป็นต้นนะครับนวัตกรรมต่างๆพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถ BGTO สามารถลงทุนได้หมดเลยถ้าถามว่าเทียบ BGTO กับ B Innotech BGTO จะกว้างกว่า
อืมค่ะ
นะครับมันจะมีความเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีบางทีคำสองคำนี้มันแยกกันได้ไม่ขาดซะทีเดียวแต่ BGTO ลงได้ทุก sector
คือมันเห็นภาพชัดค่ะเหมือนที่พี่เสกพูดคือตอนแรกเนี่ยในกองที่เป็นกองลงทุนใน B Innotech นี่นะคะคือพี่เสกบอกว่ามันกระจุกอยู่ในอุตสาหกรรมแต่กองนี้มันกระจายหลากหลายอุตสาหกรรมมากขึ้นมันไม่ใช่แค่กลุ่มหุ้นเทคโนโลยีและมันไปมากกว่านั้นคือใครที่ได้ประโยชน์หรือใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมเนี่ยกลุ่มนี้เขาเข้าไปลงทุนหมดเลย BGTO เขาเข้าไปหาโอกาสจากตรงนั้นหมดเลยไปที่กลุ่มถัดไปบ้างนะคะก็คือ B-Care ค่ะฟังแล้วก็จะเห็นภาพว่าเป็นการลงทุนใน หุ้นกลุ่ม Healthcare ใช่ไหมคะพี่เสกแต่คราวนี้นี่มันมีความพิเศษยังไงในการลงทุนในธีม Healthcare เนี่ยค่ะ
คือก็เป็นธีมด้านสุขภาพนะครับมันเป็นเรื่องของการค้นคว้ายาใหม่ๆหรือว่าวิวัฒนาการทางเครื่องมือการแพทย์ใหม่ๆอะไรพวกนี้เป็นต้นฟังดูมันก็เหมือนมีเรื่องของนวัตกรรมใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
healthcare มันมี สิ่งที่มากกว่านั้นมันอาจจะเป็นสถานบริการทางการแพทย์นะครับซึ่งคนให้ความสนใจมากขึ้นในการดูแลผู้สูงอายุมากขึ้นเป็น
ค่ะ
aging society ประเทศในกลุ่มยุโรปญี่ปุ่นหรือประเทศกลุ่มพัฒนาแล้วเนี่ย อายุประชากรโดยเฉลี่ยจะสูงกว่าอีกกลุ่มประเทศที่เป็น emerging market นะครับอย่างบ้านเราเนี่ยเป็น
ค่ะ
emerging ก็จริงแต่ว่าก็ไปเข้ากลุ่มที่ aging society แบบนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความต้องการทางเรื่องของการบริการทางการแพทย์เพราะฉะนั้นบางครั้งมันไม่ได้เป็นเรื่องของนวัตกรรมแต่มันเป็นเรื่องของ
อืม ค่ะ
demand ที่มันเพิ่มขึ้น ก็ตอบโจทย์อยู่ในกลุ่ม Healthcare นี้ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องนวัตกรรมเท่านั้น เพราะบางทีเราพูดถึงยาใหม่ๆ
ค่ะ
เราจะพูดถึงเรื่องของการค้นคว้าวิจัยยาใหม่ๆ เราก็จะไป อิงกับคำว่านวัตกรรม เอ๊ะมันจะไปซ้ำกับ BGTO ในส่วนนี้ไหมอะไรเงี้ยก็บอกว่าจริงๆ มันก็มีแหละ มันก็มีเพราะมันน่าสนใจ แต่มันก็มีส่วนอื่นที่ไม่ได้เป็นเรื่องของนวัตกรรม แต่เป็นเรื่องของการบริการทางการแพทย์ที่มีความต้องการเยอะ ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น B-Care เนี่ยกว้างครับ ในแง่ของ sector มันจะมีพวก biotechnology นะครับ pharma คือบริษัทยาต่างๆ ซึ่งตอนหลังเขารวมกันเป็นพวก biopharma เยอะแล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการผลิตพวกเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ แล้วก็มีเรื่องของ service เรื่องของการบริการทางการแพทย์ต่างๆครับ
อืม ค่ะซึ่งบริการทางการแพทย์ตอนนี้เนี่ยคนก็ใช้กันเยอะมากนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยมีข้ามขั้นไปถึงการใช้บริการทางการแพทย์ผ่านช่องทางออนไลน์ก็มีนะพี่เสก
ใช่ ก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมเข้ามานะครับ
ผ่านอืม
จะบอกว่าจริงๆ เรื่องพวกนี้มันแยกกันถ้าไม่ขาด แต่ว่าถ้าสมมุติเราสเปคเฉพาะอันใดอันหนึ่งไปเลยเนี่ย มันก็จะเสียโอกาสในเรื่องของอันอื่น แต่ว่าการที่เราต้องดูกองที่มันสเปค เพราะทำให้เราชัดว่าตอนนี้การเงินของเราเนี่ยเรา weight ไปในส่วนไหน ส่วนไหน ส่วนไหนบ้างครับ
ค่ะมันทำให้การจัดน้ำหนักสัดส่วนของการลงทุนมันทำได้ง่าย
ใช่ครับ
ค่ะไปที่กองถัดไปบ้างนะคะคือ B Future ค่ะการลงทุนของคนรุ่นใหม่มันเป็นยังไงคะการลงทุนตามธีมของคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ
คือเราดูว่าอนาคตคนที่เป็นคนรุ่นใหม่หรือคนยุคใหม่หรือว่าคน Gen ใหม่เนี่ยเขาจะโตไปแบบไหนพฤติกรรมการใช้ชีวิตเขาจะเป็นแบบไหนและธุรกิจอะไรเนี่ยที่มันสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของพวกเขานะครับแล้ว เนื่องจาก B Future เนี่ยมันตั้งมาเป็นลักษณะของ Fund of Fund คือลงไปในกองเลยเลือกกองหรือว่าเลือกหุ้นเป็นรายตัวที่อาจจะมาเสริมได้เนี่ย
ค่ะ
ที่ลงไปในธีมเฉพาะของที่เราเห็น ซึ่งตอนนี้ B Future เรามองอยู่3ธีมนะครับธีมแรกเป็นเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคของคนที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
โดยที่ ถ้าพูดแบบนี้มันก็กว้างนี่ใช่ไหมแต่อันนี้เราโฟกัสไปที่จีนเลย เพราะจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีพฤติกรรมหรือว่ามีความเด่นชัดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในการก้าวกระโดด เพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
กองหนึ่งที่เราลงคือกองที่เราลงใน Consumer China นะครับการบริโภคอุปโภคบริโภคของชาวจีนนะครับ
กำลังบริโภคเขาแข็งแกร่งด้วยนะคะพี่เสกมีประชากรเยอะมากแล้วก็เทรนด์ของคนอายุคนในช่วงของคน
ใช่ใช่
Gen Y Gen Z เองนะคะก็มีอยู่เยอะเหมือนกันตรงนี้เนี่ยมันก็เลยจะเป็นแรงขับเคลื่อนในอนาคตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนเท่านั้น มันมีเรื่องของพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เพราะเขาเปลี่ยนไปเลือกใช้ อย่างเราได้ยินจีนบ่อยว่าเดี๋ยวนี้จีนเขา cashless มาก มันแทบจะไม่ต้องใช้เงินเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
นั่นคือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป สินค้าอุปโภคบริโภคก็ต้องปรับตัวด้วยนะครับ นี่คือกองแรกที่เรามอง กองที่2เนี่ยเรามองในเรื่องของ AI ครับ เราเน้นไปเลยกองที่โฟกัสเรื่อง AI ที่มีเรื่องของ Machine Learning เรื่องของการระบบการเรียนรู้ด้วยตัวเองต่างๆ พวกนี้นะครับเราก็
อืมค่ะ
เลือกกองประเภทนี้ไปเลย1กอง เพราะเราคิดว่าอันนี้มันจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์อนาคตได้ค่อนข้างชัด
ค่ะ
แล้วก็ธีมที่3นะครับที่ทาง B Future เลือกลงก็คือ เราเห็นเรื่องของ FinTech
อืมค่ะ
เรื่องของการพัฒนาระบบตัวสถาบันการเงินต่างๆ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ธนาคารเท่านั้นนะครับ ทุกวันนี้เราได้ยินคำคำหนึ่งบ่อยมากคำว่า wallet ถูกไหมครับเรามีคอย
ใช่ค่ะ
เราเติมเงินต่างๆพวกนี้มันไม่ใช่ธนาคารนะแต่เราเติมแล้วเราก็ใช้จ่ายเหมือนเป็นกระเป๋าสตางค์หนึ่งมันก็เป็นเรื่องของการเงินที่เราจับจ่ายใช้สอย
อืม
อันนี้ไม่นับเรื่องของระบบการลงทุนใหม่ๆซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอันนั้นเพราะฉะนั้นธีมฟินเทคก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราเชื่อว่ามันจะมาแรงแล้วก็อนาคตนะครับแล้วเราก็เอามาใส่อยู่ใน
ค่ะ
B Future ครับ
โอ้ฟังแบบนี้นะคะเห็นภาพชัดเจนแล้วนะคะการคราวนี้เนี่ยไม่ต้องมีคำถามแล้วนะคะว่าเข้าไปในกองทุนบัวหลวงเนี่ยจะไปซื้อกองทุนของกองทุนบัวหลวงเองเนี่ยนะคะเราจะเลือกกองทุนไหนดีมันเป็นการมองกรอบได้ชัดเจนมากขึ้น
คือเราวางรายสินค้าให้ลูกค้าได้ดูเอาว่ากันอย่างนั้นก็ได้นะครับว่าถ้าคุณสนใจเรื่องไหนเนี่ยเรามีให้เลือกแต่ถ้าสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยมันเยอะหมดเลยอ่ะมันต้องลงทุนใช่ไหมบอกว่าเอ้ยเราควรจะลงทุนกระจายอยู่แล้วอย่างที่เราคุยกันแล้วก็กองที่บัวหลวงเลือกเนี่ยนะครับเราก็จะเป็นลักษณะของการลงทุนที่ไม่ใช่เป็นแค่กระแสแฟชั่นหรือความนิยมแบบวูบวาบเราจะเลือก อยู่ในเทรนด์หรือธีมที่เป็นระยะยาวหน่อยเพราะฉะนั้นเพราะการลงทุนในกองทุนรวมมันต้องอยู่ยาวแล้วมันไม่ใช่บอกว่าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเพราะฉะนั้นธีมที่เราเลือกคอนเซปต์ที่เราเลือกมันจะอยู่ยาวแต่ถ้าลูกค้ายังสงสัยว่า
ค่ะใช่
เอ๊ะแล้วจะแบ่งสัดส่วนยังไงนะครับไม่แน่ใจบางคนอาจจะอยากจะตัดสินใจเองแต่บางคนบอกไม่แน่ใจเราก็แนะนำว่าถ้าลงอย่างนั้นเนี่ยลงทุนผ่านกองของเราที่เรียกว่าเป็น BMAX ก็ได้นะครับ BMAX เนี่ยจะเป็นกองที่จัดสัดส่วนการลงทุนนะครับจัด asset allocation แล้วก็ลงทุนผ่านกองของบัวหลวงให้เพราะฉะนั้นลูกค้าที่อยากจะลงทุนกองของเราแต่ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้ควรจะเวทแบบไหนนะครับเพราะบางทีเดี๋ยวกองนี้มันก็มาเดี๋ยวบางทีกองนี้มันก็พักอะไรอย่างเงี้ยก็ลง BMAX ได้นะครับเพราะว่าแนะนำว่าการลงทุนจากนี้ไปเนี่ยเวลาดูผลประกอบการหรือดู performance เนี่ยอย่าดูเป็นตัวๆเลยมันไม่มีกองไหนที่มันจะวิ่งได้ตลอดเวลาหรอกช่วงนี้เทคโนโลยีมันอาจจะดีแต่วันหนึ่งที่โควิดมันหายนะครับไอ้พวกหุ้นที่มันไม่ได้วิ่งมาก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนถ่ายเงินโอนย้ายมาในช่วงสั้นๆเพื่อมาเล่นไอ้กลุ่มอื่นอย่างนี้ก็ได้คือโฟลว์เงินมันเกิดอะไรขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจก็ไป BMAX ครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่เสกมากนะคะวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะนักลงทุนที่สนใจจะลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะคะก็สามารถไปติดต่อได้ที่สาขาธนาคารกรุงเทพรวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ด้วยค่ะ